ไปครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาไปขึ้นเขาที่สูงและชันที่สุด ของเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ เขานี้เขาขึ้นตัวอำเภอน้ำหนาวเลยครับผม ออกสตาร์ทที่ หมู่บ้านห้วยสนามทรายครับ ขึ้นมาที่เนินโรงเรียนครับผม จุดเริ่มต้นนี่ต้องอัดเกียร์2อย่างเดียวนะครับ ไปอัดเกียร์อื่นขึ้นนี่รถไหลลงเขา เรียบร้อยแน่นอน นะครับดูร่องรอยที่โค้ง ตรงนี้ก็เป็นโค้งร้อยศพครับผม ร่องรอยนี่โชกโชนมาก10 ล้อรถกระบะมอไซค์ ลงตลอดครับสำหรับ เขาลูกนี้เขาน้ำหนาว ปีนี้ก็ หลายสิบคันแล้วครับที่ลงไป คว่ำบ้างแหกโค้งบ้าง เบรกแตก ทะลุไปเนินหยุดรถฉุกเฉินบ้างครับ จุดนี้ก็ยังต้องอัดเกียร์2อยู่ครับผม ค่อยๆครับอย่าใจร้อน สำหรับคนไม่ชินทางนี่ เอาเกียร์ต่ำๆไว้ดีกว่าครับผม เพื่อความชัวร์ ถ้าไปอัดเกียร์สูงขึ้นเผื่อรถดับกลางเนินนี่โอ้โหอันตรายมากครับ คือถ้ารถดับนี่เบรกมันจะแข็งหมดครับ เหยียบเบรกก็ไม่ลง ไหลอย่างเดียวครับ ไหลยาวก็นู่นนะตกเขา ลงไปด้านล่างนู่นนะ จุดนี้ยังพออัดเกียร์3ขึ้นได้ครับผม โค้งก็ ไม่ค่อยหักศอกเหมือนภูทับเบิกครับแต่ว่ามันชัน ชันมาก ชันแล้วก็ยาวครับผม คือถ้าโค้งหักศอกเยอะๆรถมันจะขึ้นง่ายเพราะว่า มันมีมุมโค้งให้เราไต่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าโค้งน้อยๆแบบเนี้ย คือมุมโค้งมันน้อย มันทำให้การขึ้นนะครับกำลังของรถมันต้องใช้กำลังมาก ค่อยๆอัดขึ้นไปครับในช่วงฝนตกแบบนี้ สำหรับเนินนี้ก็3 กิโลนะครับ ยาวๆเลยครับ3 กิโล นักปั่นจักรยานหลายท่านก็ มาเกมที่นี่แหละครับเนินนี้เลย ขึ้นไม่ไหว บางคนก็นอนแผ่หลาอยู่กลางเนินนี่แหละครับ แต่หลายคนส่วนใหญ่ก็ขึ้นไหวครับเพราะว่าจักรยานมัน มีเกียร์ แบบทดแรงได้เยอะ จักรยานดีๆหน่อยครับ นี่ก็ขึ้นมาที่เนินป่าลวกเรียบร้อย สุดเนินครับผม ขึ้นจากเนินป่าลวกมาก็มาเจอนี่ครับทะเลหมอกอีกแล้ว มืดฟ้ามัวดินอีกแล้วครับ โอเคครับขอตัวขับรถก่อนครับเพื่อความปลอดภัยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ